วันนี้ผมออกจากบ้านมาตั้งแต่ตี 5 ขับรถเข้าเมือง มาจอดที่ถนนศิริพงษ์ข้างวัดสุทัศน์ใกล้กับเสาชิงช้า เพื่อมาตะลุยของกินที่ตลาดตรอกหม้อ ตลาดเก่าเล็กๆ แต่แน่นไปด้วยของอร่อย ตลาดนี้เปิดทุกวันตั้งแต่ตี 5ถึงประมาณ 10 โมงเช้า แนะนำให้มาเช้ามืดนะครับ จะได้ไม่รถติด หาที่จอดง่าย แล้วก็เดินได้ทั่ว ตลาดอยู่ในซอยเล็กๆ แต่ของกินนี่อัดแน่นทั้งของสด ของคาว ของหวาน แล้วก็พระ เฮ้ย ใครชอบถ่ายรูป มีซีนเด็ดๆเพียบเลยครับ แต่รอบนี้ผมแทบไม่ได้ถ่ายเลย มัวแต่หาของกิน เฮ้อ ลองมาเดินกันดูนะครับ บรรยากาศดีจริงๆ